ไม่ว่าเราจะเกิดมานะคะ แบบไหนต้นทุนยังไง ครูอยากจะบอกว่าคนเรานะคะ มีหนึ่งอย่างที่เท่าเทียมกันนะคะ ก็คือเวลานะคะหนึ่งวันนะคะ ทุกคนนะคะ มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครูอยากจะบอกว่ามันอยู่ที่เราเลือกแล้วก็ตัดสินใจค่ะ ว่าเราจะเอาเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยไปสร้างอนาคตที่เราต้องการ หรือเราจะเอาเวลาทำลายอนาคตที่เราต้องการ กฎทองของชีวิตนะคะ ที่ควบคุมมนุษย์เลย คือกฎการตัดสินใจ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทันที หลังจากคุณเลือกและตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะพาตัวเองเดินไปในทิศทางไหน คนที่เขาเลือกตัดสินใจ จะมีอนาคตที่สวยงาม เขาจะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน ส่วนคนที่เลือกตัดสินใจที่จะทำลายอนาคตตัวเอง เขาก็จะเลือกที่จะจ่ายเวลากับเรื่องไร้สาระ ถ้าใครนะคะ ตัดสินใจอยากพลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิต และต้องการคนนำทาง ครูแนะนำให้นะคะ ยี่สิบเอ็ด วันมหัศจรรย์ชีวิตฉันลิขิตเอง